กินทุเรียนนนท์ถูกไหม
อืม
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจริงๆอ่ะอตกอ่ะควรจะมาคุยกับเราแล้วก็ดำเนินการด้วยว่า จัดการวิธีใดก็ได้เพื่อปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมของผู้ค้าคนนั้น
ทีนี้ป้าต้อยอ่ะคือไม่อยากจะให้เขาเดือดร้อนก็คืออยากไม่เอาตัวเองลงไปวุ่นวายกับเขา ป้าต้อยอยากจะให้ทางจังหวัดเนี่ยเขาจัดการเพราะมันเสียหายในภาพรวมใช่ไหม
อืม ถูกต้อง
อย่าเอาป้าไปเพราะว่าคือคนมันก็รู้จักกัน
อืม
แล้วอย่างนี้มันก็มองหน้ากันไม่ได้
ก็จริง
แล้วจะเอาเราน่ะไปเป็นตัวตั้งตัวตีคนเดียวคนทั้งจังหวัดนนท์ตั้งเยอะแยะสวนทุเรียนอ่ะ
เออคือก็อย่างที่พี่คุยกับป้าต้อยเมื่อวานนี้ว่าความผิดของคนเนี้ย ไอของในเรื่องของการแอบอ้างชื่อป้าต้อยมันเป็นความผิดต่อบุคคลเพราะฉะนั้นว่าเราไม่เอาเรื่องเขาก็ไม่เป็นไร
เออป้าไม่เอาเรื่อง
แต่ไอเรื่องที่ไปขึ้นป้ายทุเรียนนนท์สวนนนท์ร้อยเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยมันเป็นความผิดที่เกิดกระทบกับองค์รวมโดยทั้งหมด
อืม
มันมีความผิดตามพรบ จี ไอ อยู่แล้วก็ยังเปิดให้สื่อเขาดูว่ามันมีความผิดตรงนี้คือถึงแม้ว่าไม่อ้างชื่อป้าต้อยเขาก็มีความผิดกับส่วนรวมอยู่แล้วว่าไปหลอกลวงผู้บริโภค
อืม เออ นี่ป้าก็ไม่อยากจะออกมาตรงนี้ประมาณว่าอยากจะให้ส่วนรวมน่ะเขาไปจัดการตรงนี้เอง
อืม อ่ะถูกต้องจริงๆเจ้าหน้าที่ก็ซวยเลย
เนาะ
อ่า
อตกก็ซวยนะ
ใช่
ในฐานะที่เป็นเจ้าของตลาดแล้วไม่จัดการตรวจสอบให้ชัดเจนปล่อยให้มีการกระทำผิด
อืม เนี่ยเขาเขาบอกว่าหรือว่าคุณพีจะเซ็นให้กส
อืม
เพราะว่าพี่ต้อยเขาไม่อยากเซ็นเพราะเขารู้จักกับคนขายไง
เออรู้จัก
ผมเซ็นได้
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อคุณพี
แต่ว่าอะไรรู้ไหม อยากให้พี่อ่ะไปคุยกับเพราะว่าเราเพราะว่ารู้จักกับเขาใช่ป่ะอยากให้ให้ไปบอกกับพี่เขาว่าวิธีที่จะรอดแบบดีที่สุดอ่ะคือพี่เขาต้องมาดำเนินการกับร้านค้านั้นให้จริงจัง
อืม อืม
เป็นมาตรการใดประกาศออกมาก็ได้ว่าให้ว่าจะไม่ให้ทำแบบนี้มีการได้รับการร้องเรียนมามาตรวจสอบพบมีการกระทำความผิดจริง
อืม อืม
เลยดำเนินการตักเตือนหรือว่าอะไรก็ว่าไปไม่งั้นอ่ะเขาจะถูกเขาจะถูกสังคมมองว่าอะไรครับจะถูกสังคมมองว่าเป็นตลาดที่หาแต่เงินไม่ได้สนใจเลยปล่อยให้มีการหลอกลวงผู้บริโภคได้ไง
อืม อืมใช่
มันเสียมันเสียอะไรครับมันเสียความน่าเชื่อถือของตลาดด้วย
ใช่ ใช่
อันนี้เราก็เข้าใจว่าเขาเขารู้สึกยังไง
อืม
แต่ทีเนี้ยพอเขารู้ว่ามีปัญหาแบบเนี้ย วิธีออกของเขาที่ดีที่สุดก็เหมือนทหารตำรวจอะต้องรีบออกมาเชือดครับ
อืม
ต้องตัดตรงนั้นทิ้งให้เร็วที่สุดไม่ต้องมาสนใจว่าป้าต้อยจะต้องมาเซ็นหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าผมเซ็นก็ได้
อืม อืม
นึกออกไหมครับว่าเนี่ยผมมาตรวจเจอนะแบบเนี้ย
ใช่ คือเขาบอกว่าให้มีคนร้องเรียน
อยากให้ปรับปรุง อืม
เรื่องเป็นราว
ใครใครบอก ทาง
อตก
ทาง
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพอเขาไป
ใช่
เอาจริง
ตรวจสอบ
จน
อะพี
แล้ว
จนจน
พีเรา
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดเขา
ตอนนี้เขารู้แล้วใช่ไหมว่า
เขารู้แล้ว
มาปิดบังอำพรางไว้อะ
เขารู้แล้ว
เขารู้แล้วแต่
มันเท่ากับเขา
แต่
ว่า
ช่วยให้คนนั้นอะ
เขายังไม่
แต่ว่าคนขายเนี่ยเขายืนยันว่าเขามีสวนที่นนท์
ทำความผิด อืมเพราะฉะนั้นทางเกษตรจังหวัดอ่ะก็ต้องไปตรวจสอบตามที่เขากล่าวอ้าง
ทางตลาดอ่ะก็เลยไม่มีข้ออ้างเพราะว่ามีหนังสือคนร้องอย่างชัดเจน
อ่า
ไม่แล้ว
เขาเลยเขาเลยฟันไม่ได้
แล้วที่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 ดูแล้วเนี่ยทุเรียนที่เขาขายอยู่
ไม่ใช่แล้ว <coughs> ไม่ใช่
มันไม่ใช่ค่ะลุงมันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ทุเรียนนนท์แน่ๆอยู่แล้วถึง
ไม่ใช่
ที่ส่งไลน์ให้อะ
แม้เขาถึงแม้เขาจะมีมีมี
มันมีมันมีมันมีพันนกหยิบมันมีพันสาวน้อยมีชะนีมีมีก้านยาว
มีสวนอยู่ที่นี่
เขาติดวัชนีนะ
มีหลายพันครับผมไอไอบล็อกกลางนั้นอ่ะมันมีมันมีถ้าจำไม่ผิดวันนั้นมีชะนีอยู่ข้างบนหนามเขียวไม่ใช่ของนนท์แน่นอน
ที่เห็นจากภาพอ่ะ เออน้ำเขียว
หนามเขียวแล้วก็มันเออมันมีมันมีวิธีการทำให้มันหนามเขียวคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เปลี่ยนชื่อ
อืม
เราอะป้าต้อยนึกออกไหมเรามองเนี่ยเรารู้ว่าทุเรียนมันมาจากไหน เต็มที่ไอ้สาวน้อยสี่ห้าลูกนั้นที่วางอยู่แถวหน้านะก็มาจากปราจีนชัวร์
อ๋อ
มีปราจีนแน่นอนแล้วก็ไอ้ทุเรียนหนามแดงๆอ่ะก็ปราจีนล้วน
ทุเรียนนนท์ยังลูกกระป๊อกอยู่เลยทั้งนนท์แก่แล้ว
ใช่
เออ ก็ดูดิเนี่ยก็
เราอ่ะไม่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 
ก็ก็ขนาดเราประสานไปแล้วนะว่าว่าว่าไม่ใช่ทุเรียนนนท์เขาก็ยังอ้างว่าเขามีสวนนนท์
อืม ไม่ใช่เขามีสวนอยู่แถวไหนอยู่ตรงไหนแล้วมาอ้างเป็นสวนเรา
เขามีสวนเขาอ้างว่ามีสวนน่ะอาจจะไม่ผิดเขาอาจจะมีจริงแต่สวนเขาอะมีผลผลิตหรือเปล่า
ใช่มีสวนจริงอยู่แต่แต่แต่ผลผลิตที่เขาแล้วผลผลิตที่เขาวางขายอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ของจังหวัดนนท์
ถูกต้อง ถูกต้อง ผมก็พูดได้ผมก็มีสวน
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าผมปลูกจริงแต่ยังไม่มีลูกอ่ะ
เออ เขาพูดได้ว่าเขาเขาเป็นคนจังหวัดนนท์
อ่าถูก
เออ สวนเขาก็มีอยู่อยู่ที่เมืองนนท์เนี่ยไอ้หกหกอำเภอเนี่ยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไอ้เรื่องเดี๋ยวไอ้เรื่องเตือนเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เออ
คิดสคริปต์พูดให้ว่า
อ่า
ว่าอะไรยังไงยังไงแต่ไอ้เรื่องอันเนี้ยให้ผมเซ็นแทนผมก็เซ็นได้เรื่องร้องเรียนอ่ะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ที่
อืม อ่า
คนทั่วไปหรือว่าผู้บริโภคทั่วไปเขาควรจะการแล้วอตกได้รับการร้องเรียนมาไปตรวจสอบพบมีความผิดจริงให้ดำเนินการเลิกขายเลิกขึ้นป้าย
แสดงความมาเขาจะต้องรอให้เป็นเรื่องเป็นราวให้พีจัดการเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่เขาถึงว่าขอให้มีคนเซ็นร้องเรียนไงผมก็บอกเดี๋ยวผมจะเซ็นให้จะได้มีคนร้องเรียนเขาจะได้ไปเชือดได้ถูกปะ
ประมาณว่าพอพีอยู่ในเหตุการณ์จริงๆเลยตรงนั้น
อ่าถูกต้อง มันจะได้เป็นอย่างนั้น
แล้วก็รู้จริง